สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสนสา การงานดี กลุ่ม หกหกปชหนึ่ง รหัส ศูนย์สองหก ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอประสบการณ์ในการฝึกงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลชะมวงค่ะ สิ่งที่ได้จากการฝึกงาน การฝึกงานครั้งนี้ ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานในสภาพแวดล้อมจริง โดยเริ่มจากการที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับบุคคลในที่ทำงาน และต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ ไปจนถึงการทำงานร่วมกับบุคคลในฝ่ายงานต่างๆ และได้เรียนรู้ในการทำงานเป็นทีม การสื่อสาร การประสานงานกับผู้อื่น และได้เรียนรู้โปรแกรมที่องค์กรใช้งานจริง งานที่ฉันได้รับมอบหมายให้ทำมีทั้งด้านการให้บริการแก่ลูกค้า การใช้คอมพิวเตอร์ การลงระบบ ไลน์ แอด และการออกนอกพื้นที่จริง ปัญหาและอุปสรรคที่พบตลอดช่วงที่ฉันได้ฝึกงานได้พบเจอ เช่น ด้านการทำงาน การได้ใช้ระบบขององค์กร งานบางอย่างซับซ้อนกว่าที่เรียนมาทำให้ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้มาก ไม่คุ้นเคยกับระบบและเครื่องมือที่องค์กรใช้ งานบางครั้งมีเวลาจำกัด ทำให้เกิดความกดดัน และด้านการสื่อสารและบุคลากรสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานยังไม่เข้าใจตรงกัน มีความเกรงใจที่จะถามและคำแนะนำ ทำให้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อย ด้านสภาพแวดล้อมขององค์กร ต้องปรับตัวเข้ากับกฎระเบียบและวัฒนธรรมขององค์กร ชั่วโมงการทำงานยาวนานกว่าที่คุ้นเคย บางครั้งต้องทำงานนอกเหนือจากที่เรียนมา ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกงาน ได้เรียนรู้และนำความรู้จากห้องเรียนมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน ได้รับประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับระบบการทำงานขององค์กร และขั้นตอนการทำงานที่เป็นมาตรฐาน ได้เรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ได้รู้การทำงานจริงที่แตกต่างจากห้องเรียน และพัฒนาทักษะด้านความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ วินัย และการบริหารเวลาได้ดี ต่อไปเป็นความประทับใจจากการฝึกงาน การฝึกงานครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามาก ฉันได้รับทั้งความรู้ มิตรภาพ และโอกาสพัฒนาตัวเอง ได้พบเจอผู้คนที่มีความรู้ ความสามารถ และพร้อมที่จะให้คำตอบได้ พบเจอผู้คนที่มีความรู้ ความสามารถ และพร้อมที่จะให้คำแนะนำอยู่เสมอ ประทับใจในบรรยากาศการทำงานที่เป็นกันเองและความเอื้อเฟื้อจากพี่ๆ ต่อมาเป็นภาพระหว่างการฝึกงาน ได้ออกพื้นที่ ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆขององค์กร ได้ถ่ายเอกสาร ได้ลงระบบ ไลน์ แอด ในระหว่างฝึกงานระยะเวลา สี่ เดือน จะมีคุณครูจันจิราปานดำมานิเทศในการฝึกงานค่ะ ระหว่างระยะเวลาฝึกงาน สี่ เดือนเต็ม ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ ที่ได้เรียนรู้งานจากพี่ๆ และได้พัฒนาตัวเองจากการฝึกงานครั้งนี้ค่ะ